สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจชีวิตอีสานบ้านทุ่งนะครับ ออกจากเมืองกรุง กลับภูมิลำเนาบ้านเรา มาทำเกษตรผสมผสานตามรอยพ่อ กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ กินง่ายอยู่ง่ายไม่ได้หมายความว่ากินอาหารสะดวกด่วนหรือกินอาหารสำเร็จรูปนะครับ แต่หมายความว่า กินอาหารในพื้นที่พื้นถิ่นที่เราผลิตเอง ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่มีเงินก็อยู่ได้ กินอาหารตามฤดูกาลนะครับ วันนี้นะครับครัววิรัตบ้านสวนพัทละอาจารย์วิรัตนามโคตรนะครับขอนำเสนอ ซุปหน่อไม้สไตล์ของแกเองนะครับ สนใจก็ไปกันเลยครับ หน่อไม้กับขี้เหล็กหรืออะไรที่มันขมๆเนี่ยนะครับ ภูมิปัญญาอีสานบ้านเราก็จะกินกับย่านาง เอามาต้มใส่ใบย่านางครับแต่ก่อนที่นำมาต้มแบบนี้นะครับ ต้องเอาหน่อไม้ไปเผาก่อนครับ เผาเสร็จปุ๊บก็มาเอาเปลือกออก แล้วก็ขูดด้วยส้อมนะครับทำให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ แล้วก็ต้มให้จืดก่อนนะครับต้มเอาน้ำออกต้มให้จืด เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ทำง่ายนะครับ ความจริงอาหารอีสานมันต้องราคาแพงมากเพราะมันทำยากมาก พอเริ่มกระบวนการก็เอาหน่อไม้ที่เรา เผาแล้วไปขูดสับเล็กๆแล้วเอาไปต้มให้จืดแล้ว มาใส่นี่แหละครับต้มใส่น้ำย่านางนะครับไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยแน่นอนขาดไม่ได้ก็คือปลาร้า ทำเหมือนเราทำป่นปลาปลาป่นนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ใช่เนื้อปลาเท่านั้นเองนะครับ จริงๆจะว่าเหมือนก็ไม่เหมือน เพราะว่า มันเหมือนลาบมากกว่าเดี๋ยวตอนท้ายท่านจะเห็นนะครับ เอาละครับระหว่างนี้สูตรเฉพาะของอาจารย์วิรัตก็คือ ใส่แตงด้วยนะครับใส่แตงร้านเห็นไหมครับ จะเป็นแตงร้านหรือแตงกวาก็ได้นะครับ ไม่ต้องฝานเปลือกนะครับ ตัดไอ้ขั้วหัวขมๆมันทิ้งไป ทำเป็นแว่นๆ เอาเฉพาะเนื้อกับเปลือกนะครับเม็ดมันไม่เอาแต่ไม่ใช่ว่าตัดจนเหลือแต่เปลือกเขียวๆไม่ใช่นะครับ หลักการคือทำเหมือนยำนะครับท่านบอกว่าทำเหมือนยำคล้ายๆยำอันนี้เหมือนเป็นสูตรประยุกต์นะครับตอนสมัยผมยังเด็กเราไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ นี่คงใครเป็นสูตรเฉพาะนะครับที่ท่านทำมา เอาละครับแล้วก็มาฝานเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เหมือนกำลังทำยำอะไรอย่างนั้น เวลากินมันจะเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับนะครับกรุบกรับกรุบกรับ เหมือนกินผักไปด้วย พริกนะครับ พริกที่จะใส่ซุปหน่อไม้ก็อย่างที่บอกนะครับอาหารอะไรที่เราจะใส่พริกแล้วกินเลยนะครับ เราก็จะเอาพริกไปคั่วหรือว่าเอาไปจี่ปิ้งไฟก่อน ท่านจะเห็นตรงหัวมุมขอบนะครับ ส่วนไอ้ตัวกลางนั่นก็คือหัวหอมแดงนะครับเอามาฝาน อันนี้ไม่ต้องรวนไฟนะครับเป็นสูตรเฉพาะเองเหมือนกันนะครับ เอามาฝานเล็กๆนะครับพร้อมกับ ไอ้ใบเขียวๆนั้นไม่ใช่ผักชีฝรั่งนะครับ แต่เป็นใบขิงครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเป็นใบขิง ใบของขิงนี่ก็กินได้เนาะ <laughs> แล้วก็สะระแหน่นิดหน่อยนะครับ นี่ครับเด็ดสะระแหน่มา อันนี้มองแบบนี้เหมือนลาบเลยครับเหมือนกำลังจะปรุงลาบอะไรอย่างนั้น เพราะว่าลาบเนี่ย เขาจะใส่ผักสดนะครับหัวหอมสดๆเลยนะที่ใส่เข้าไป เพียงแต่ว่าหน่อซุปหน่อไม้นะครับไม่ใส่ข้าวคั่วนะครับเพราะนั้นก็ไม่เหมือนลาบนะครับ ลาบอีสานบ้านเฮาเนี่ยจะต้องใส่ข้าวคั่วนะครับ รู้จักไหมครับข้าวคั่ว มันเป็นสากลไปแล้วครับคำเหล่านี้ เอาละครับ ต้มเข้าน้ำเข้าเนื้อดีแล้วนะครับ ก็พร้อมนะครับที่จะทำการซุปนะครับ โขลกพริกก่อนก็อย่างที่บอกครับพริกจะต้องทำให้สุกนะครับป้องกันไม่ให้มันฉุนนะครับ ตักหน่อไม้ใส่ไปเลยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะต้องกรองให้น้ำมันสะเด็ด เสร็จไฟให้หมดไม่ใช่ เหลือน้ำไว้ขลุกขลิกนี่แหละครับ มันจะได้เข้าเนื้อเข้าน้ำ ซุปหน่อไม้ต้องเผ็ดนะครับถ้าไม่เผ็ดไม่อร่อยนะครับอาจารย์วิรัตเคล็ดบอกเคล็ดลับนี้มาครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วก็น่ากินนะครับ หากินยากนะครับหน่อไม้สดเผาสดๆนะครับท่านไปซื้อกินเนี่ยบางทีจะได้หน่อไม้ดองนะครับ เอาละครับพอคนกันเข้าที่ ก็ไปคว้าเอาแตงร้านที่เราหั่นไว้นะครับมาใส่ลงไป วินาทีนี้มันกำลังเหมือนยำนะครับ ควรจะทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ควรจะทิ้งไว้ให้ หน่อไม้เย็นๆก่อนเพราะว่า ไอเนื้อแตงนั้นจะได้ไม่ลวกนะครับมันจะเวลากินมันจะเหมือนเรากินผัก อันนี้ก็ปรุงเข้าไป ปลาร้าน้ำปลา และก็ ผงยกรสนั่นเองนะครับยกรสชาติขึ้นมาสักหน่อยนึง เท่านี้ก็ถือว่าเกือบจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับเหลือแต่ใส่ผักหอมที่เราเตรียมไว้เท่านั้นเอง หัวหอมแดงครับ ใบกระถินครับ แล้วก็สะระแหน่นะครับใส่ลงไป จะว่าลาบก็ไม่ใช่เพราะไม่มีข้าวคั่ว จะว่ายำก็ไม่ใช่ เพราะว่าเอามาใส่ครกตำแบบเนี้ย แล้วพริกก็เอาไปปิ้งก่อนมันไม่ใช่ยำ ใกล้เคียงที่สุดก็คงเรียกว่าซุปละครับ ซุปหน่อไม้นั่นเอง กินกับผักอะไรนะครับก็ผักที่มีในสวนนั่นแหละครับ ใบโหระพา ใบมะละ นึกอยู่นานบ้านผมเอิ้นผักไส้ครับ ความจริงอาจารย์วิรัตบอกผมไปเก็บถั่วกับบักแข้งนะครับมะเขือพวงมาด้วย แต่ผมลืมเก็บมา แต่พักนี้ขี้ลืม โอเค คลิปวิดีโอมันวนกลับมาที่เดิมนะครับถ้างั้นผมก็ลาไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ